สวัสดีครับกินอย่างสมเกียรติสัปดาห์นี้นะครับอยู่ที่ถนนอำนวยสงครามบางคนก็เรียกแยกพิชัยบางคนก็เรียกว่าแถวบางกระบือศรีย่านร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่มากขายหู หมูเย็นอร่อยมากนอกจากหูหมูเย็นแล้วยังมีอาหารอีกเพียบนะฮะร้านนี้เป็นอาหารจานเดียวครับคุณสันติสวิมลการันตีโหตะละอร่อยเราไปกินกันเลยครับกับร้านเกษมสุขโภชนา อยู่ในร้านเรียบร้อยนะครับเกษมสุขโภชนาเก่าแก่มากนะครับเราก็อยู่กับเจ้าของร้านอันนี้รุ่นไหนไม่รู้นะครับแต่ต้องขออนุญาตแนะนำก่อนพี่ชาลีครับ
ครับ
พี่ชาลีสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สมเกียรติ
พี่ชาลีร้านเกษมสุขโภชนานี่กี่ปีละ
ก็จะ50 ปีแล้วครับ
50 ปีที่เริ่มตั้งแต่อาม่าที่อยู่พระพาชัยไหมไม่ได้ใช่
ไม่ใช่ครับ
เฉพาะร้านเนี้ย
เฉพาะร้านนี้ครับ
50 ปีโง่จับดีอ่ะ
ใช่ครับ ครับ
แล้วอาม่าขายอยู่พระพาชัยกี่ปี
ก็ต้องมีร่วม80 90
รวมแล้วเกือบ100นะแต่ก่อนเนี่ยอาม่าขายเป็นข้าวต้มกุ้ยนะขายอยู่ที่พระพาชัย
ครับ ครับ
แล้วตอนหลังเนี่ยคุณพ่อนะฮะก็ย้ายมาเปิดร้านเกษมสุขที่ถนนอำนวยสงครามนี่แหละ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วขายตรงนี้50 ปีเมนูมีเยอะไหมฮะตอนแรก
ใช่ครับ ก็แรกๆก็มีเป็นพวกข้าวหมูแดงข้าวหน้าเป็ดนะครับ
แล้วหูหมูเย็นเนี่ยสูตรใครล่ะ
ก็สูตรยายครับ
อ๋อคุณยายแล้วเขาเอาสูตรมาจากไหนครับ
มาจาก เป็นเพื่อนที่ทำงานในโรงแรมแอมบาสเดอร์ครับ
อ๋อสมัยก่อน
คนฮ่องกงมาสอน
มีเชฟจากประเทศฮ่องกงเนี่ย
ใช่ครับ
มาทำอาหารจีนที่โรงแรมแอมบาสเดอร์ดังมากสมัยก่อนคนต้องไปกินเยอะแล้วสูตรนี้คุณแม่เลยได้มา
ใช่ครับ ครับผม ครับผม
อาม่าเลยได้มา
ครับผม
โอ้แล้วมาขายตั้งแต่เปิด50 ปีก็ขายหูหมูเย็นเลย
ก็เปิดไปสักพักครับแล้วก็พอเริ่มอยู่ตัวอาม่าก็เลยแบบแนะนำเมนูเพื่อเผื่อเป็นกับแกล้มใช่เสริม้
เสริม โอ ต้องบอกว่าหูหมูเย็นร้านเนี้ยไม่ช้อยการันตีว่าอร่อยมากจะมากที่สุดก็ได้นะครับแล้วแต่ใครที่เคยไปกินหูหมูเย็นที่ไหนมาไม่รู้แต่ลองมาที่เกษมสุขโภชนา การันตีโดยแม่ช้อยนางลำครับเปิดพิสดารอ่ะวันนี้นอกจากหูหมูเย็นที่เราอยากมาเรามาเพราะหูหมูเย็นนะแต่ว่าเมนูอื่นของเขาก็ไม่ได้ด้อยนะ
ครับ
เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยครับ
อันนี้เป็นข้าวมันไก่ครับผมเป็นสูตรแม่ยายของผมครับ
ข้าวมันไก่ อันนี้แม่ยายละสูตรแม่ยายละเป็นคนกวางใสนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ ครับ
แล้วนี้
อันนี้เป็นข้าวเฉโปครับ
ข้าวเฉโปคือพี่ติเขาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยคนเข้าไปเล่นบอลนะเล่นปุ๊บแล้วเสียเงินหมดเลยเสียโปคือเสียหมดเลย
เล่นใช่ ใช่เสียไพ่โป ครับ
เสียหมดเลยก็ออกมา
สมัยก่อนจะเป็นพวกเศษ เครื่องใน สมัยก่อนจะเป็นเศษเครื่องในครับพวกใช่
เยอะแยะไปหมดมั่วไปหมดแล้วออก
มั่วไปหมด
เสียเงินออกมาไม่รู้จะกินอะไรแล้วก็เอานี่แหละเสียโปนี่แหละ
ใช่ ครับ
แล้วก็แต่ตอนนี้เนี่ย
เราเปลี่ยน
เปลี่ยนแล้ว
วัตถุดิบ
เราจะมี หมูกรอบอะไรเป็ด
เป็ดหมู เป็ดหมูแดงหมูกรอบขาหมูยัดไส้กุนเชียง
หมูแดงหมูกรอบ โอ้ก็หลายอย่างอยู่นะ
ใช่ครับ
โอ้จานนี้ก็หลายอย่างอยู่นะข้าวเสียบโปหากินยากแล้วนะ
ครับผม ครับ
ที่เป็นต้นตำรับจริงๆอ่ะมากินได้เลยนะครับส่วนอันเนี้ยที่เอามาให้ดูเนี่ยคือหูหมูเนี่ยเวลาเฮียชาลีเขาไปซื้อมาเนี่ยแล้วเขาก็ต้องเอาหูหมูเนี่ยไปต้มจนได้ที่ใส่เครื่องนู้นเครื่องนี้เครื่องนั้นเป็นสูตรของร้านเราพอได้ที่ปุ๊บก็เอามาใส่ตู้เย็น
ใช่ครับ ใช่ต้มยำ มาอัดเป็นแท่ง
อาจเป็นแท่งแบบนี้นะฮะ
ครับผม
แล้วก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดา
ใช่ครับ ครับ
แล้วก็จะออกมาหั่นมาแบบนี้อันนี้ให้ดูว่าเข้ามาจากไหน
ใช่ครับ ใช่
นะครับส่วนนี้ละครับ
อันนี้เป็นเย็นตาโฟครับผม
ที่นี่มีก๋วยเตี๋ยวด้วย
ใช่
มีทุกอย่างบะหมี่แห้งบะหมี่น้ำเย็นตาโฟเอามาโชว์เย็นตาโฟเครื่องเขาครบ
มี ใช่ครับ ได้แล้วก็ ใช่ครับ
นะอันนี้
แล้วก็ บะหมี่หน้าไก่
บะหมี่เหลือง
ใช่
แต่ว่าใช้น้ำหน้าไก่จะราดข้าวก็ได้จะราดอะไรก็ได้นะฮะอันนี้เป็นสูตรของที่ร้าน
หน้าไก่แบบใช่ ครับผม
แล้วสุดท้ายเป็น
ราดหน้า
มีราดหน้าด้วยผัดซีอิ๊วมี
ใช่ครับ มีครับใช่
ก็ครบแหละราดหน้าผัดซีอิ๊วได้คั่วไก่มีไหมฮะ
ครับ คั่วไก่ก็มีครับ
ก็ทำได้
ใช่
แต่ว่าที่นี่เขานิยมราดหน้า
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้อาหารที่เรากินนะครับก็เรียกว่าเป็นอาหารไทยจีนแหละนะฮะเพราะเย็นตาโฟก็มีด้วยแล้วก็มีกับข้าวหลายอย่างด้วยกัน
ครับ ใช่ครับ
คราวนี้เราจะเริ่มกินหูหมูก่อนเลยดีไหมครับเพราะว่าหูหมูเย็นเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น signature ของที่ร้าน
ใช่ครับ
นี่แหละครับเนี่ยเวลากินนะครับอย่างนี้เลยนะน้ำจิ้มปกติเนี่ยถ้าคนจีนกินเนี่ยเขาจะใช้ชิคโชว์
ใช่ครับ
แต่ว่าที่ร้านเนี่ยก็ดับให้เป็นคนไทยขึ้นก็ไปกลายเป็นว่าเอาน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใช่ครับ
นะครับซึ่งผมเองก็ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่บางครั้งมีอารมณ์ก็อยากเป็นแบบจีนๆก็ใช้ชิคโชว์นะครับอันนี้ให้ชิมให้ดู
ใช่
น้ำลายไหล น้ำลายไหลจริงเพราะกินมาแล้วเคยมากิน
ครับ
มานานแล้วด้วย
มันจะกรอบ
ตรงนี้เขาเรียกอะไรของหมูนะ
ๆเป็นกระดูกอ่อนใบหู
กระดูกอ่อน นุ่มเย็น คือมันเครื่องที่ต้มอ่ะผมว่ามีหลายตัวมากเลยอ่ะที่ใส่
ครับ ใช่ครับ
จะไปต้มเป็นต้มตัวนี้มาเนี่ยเพราะนั้นมันมีความหอมของเครื่องยาจีน
ใช่ ยาจีนใช่ครับ ครับ
มีความหอมของพวกสมุนไพรจีน
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวหนังหมูเนี่ยตัวหูหมูเนี่ยมันกรอบด้วยไอ้ตัวกระดูกอ่อน
ใช่
อร่อยมาก อร่อยมากอ่ะต่อไปเป็นข้าวมันไก่นี่ อันนี้เป็นข้าวมันไก่
ใช่ครับ
เราใช้ไก่อะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นไก่ ขนขาวสามใช่ไก่ตอนสามสายพันธุ์ครับ
ไก่ตอนนะ เอาผมเอาต้องจิ้มน้ำจิ้มก่อนไหมหรือไม่ต้องจิ้ม
จิ้มแล้วแต่ลองชิมดูข้าวก่อนก็ได้ครับ
ชิมเอาชิมข้าวก่อนดีกว่า ข้าวหอมเรียงเม็ด
ครับ
นุ่ม เต่งเขาเรียกว่าเต่งอ่ะ
ครับ
หุงแล้วสุอร่อยมาก
ครับ
อร่อยเลยฮะ ส่วนตัวเนื้อไก่นะฮะ ยังไม่จิ้มนะครับ
ยังไงครับ
ไก่นุ่มแต่ไม่ได้เละนะนุ่มแบบ เขาเรียกละเมียดอ่ะ เนี่ยกัดแล้วแบบมีความสุขมากในปากตอนนี้เต็มไปด้วยความสุข
<chuckles> ขอบคุณครับ
อร่อยอ่ะ
ขอบคุณครับ
ข้าวมันไก่ขายดีไหม
ก็ดีครับ
โอ้ดีอ่ะขออีกคำ
ลองจิ้มน้ำจิ้มดูก็ได้ครับ
ใช่ขออีกคำขออีกคำ เพราะอร่อยจริงๆข้าวมันไก่อร่อย เรากินข้าวมันไก่แบบนี้เป็นเรานึกถึงสมัยก่อนอะ
ครับ
สมัยเราเด็กๆเรากินอะข้าวมันไก่หอมอร่อยข้าวหุงดีเนื้อนุ่มสมัยเราเด็กๆอะเรากินข้าวมันไก่แบบนี้เลย
ก็จะเอาข้าวสารไปผัดก่อน
อ๋อเหรอฮะ
ใช่
มันมีกลิ่นหอมกลิ่นหอมของกระทะเล็กๆต้องบอกว่าสมัยเด็กๆอะกินข้าวมันไก่แบบนี้เลยครับมากินได้ที่เกษมสุขครับ
ครับ ครับ
น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวอร่อย
ครับ
นะมีข้าวมันไก่ละต่อไป ข้าวเสียโปไหม
ใช่ครับ
มีเป็ดมีหมูกรอบ
ครับ
ตรงข้าวเนี่ยมีข้าวสวยนะฮะ
อย่าไอตัวเฉโปนี่ก็คือจะกินกับบะหมี่ก็ได้กินกับข้าวก็ได้
อันนี้เป็น
อันนี้ทำเป็นข้าวให้คุณสันติได้ลอง
ไม่อันนี้เป็น
ข้าวหมูยัดไส้ครับ
ขาหมูยัดไส้ครับ หายากเนาะ
ครับ
อันนี้หมูกรอบ
ครับผม
อันนี้เป็นกุนเชียง
กุนเชียง แล้วก็หมูแดงหมูแดงครับ
แล้วมีอะไรครับแล้วหมูแดง มีหมูแดง นี่ เอาหมูแดงก่อนเลย เฮ้ยน้ำจิ้มเดี๋ยวก่อน หอม
ครับ
คือย่างถ่านปะ
ย่างเตาแก๊สครับ
ฮะแต่หอมอ่ะหอมจากอะไรอ่ะ
ครับ ครับ ก็หมัก เครื่องหมักเนี่ยครับเพราะว่า
หมูนี่โบราณมากแล้วเนี่ย
ครับ
กลิ่นหอมมากอ่ะ จากเครื่องหมัก
ใช่
นี่เป็ด เรามีข้าวหน้าเป็ด
ใช่
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดมีไหม
มีครับ
ก็ใส่ได้
ใช่บะหมี่เป็ดย่าง
อร่อย หอมอีกอ่ะ
คุณครับ
เครื่องหมักก็ดี
ใช่
แล้วเนื้อไก่เนื้อเป็ดก็นุ่ม กินก็กินแล้วก็กินให้ครบเลย
<chuckles>
อันนี้เป็น
ข้าวหมูยัดไส้ครับ
ขาหมูยัดไส้ อร่อย ร้านอื่นไม่ค่อยมีนะ
ครับ
ทำยากไหม
ครับก็ยุ่งยากอยู่ครับ
ยุ่งยากนะขั้นตอนอ่ะ
ใช่
อร่อยด้วยฮะ หมูกรอบเหรอ มาปิดท้ายหมูกรอบกุนเชียงรอแป๊บหนึ่ง หมูกรอบมันไม่เยอะแล้วตัวเปลือกตัวเขาเรียกอะไรอ่ะผิวหนังก็กรอบนี่ยังกรอบอยู่เลยอ่ะขนาดราดน้ำมาแล้วนะแล้วตัวน้ำราดเขาก็หอม
หนัง
อันเนี้ยข้าวเสือโปเนี่ยนะครับหากินยากมากที่จะครบเครื่องมาได้เลยครับ
นะครับ
ต่อไปเอาราดหน้าก่อนแล้วกัน
ด้านหน้า
ไกลๆขวาไกลไม่เติมอะไรเลยเพราะว่าเราชอบกินแบบ original ผมปกติก็ไม่เติม
อ๋อครับ
เป็นคนไม่เติม ชิมกันเอง
ได้ ลองดูกันผัดเส้น
อร่อยอ่ะ วอกแฮแน่เลย
ครับ
ได้กลิ่นหอมแน่เนี่ย ได้กลิ่นหอมกระทะ กลิ่นหอมกระทะบอกแฮเวลาผัดเส้นอ่ะ ไม่ต้องปรุงกินได้เลยหอเจี๊ยะ
ขอบคุณครับ
อร่อยมาก มาเป็นข้าวหน้าเป็นบะหมี่
บะหมี่หน้าไก่ครับผม
หน้าไก่นะ เส้นบะหมี่เจ้าประจำเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตเส้นก่อนนะ
ครับ
เอาเส้นมาก่อนแล้วก็ตามมาด้วยไก่ เหมือนว่าเราจะเป็น ข้าว หน้าไก่ก็ได้
ใช่
เส้นไหนก็ได้เส้นเล็กเส้นใหญ่ได้ไหม
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบะหมี่กับเส้น
ได้หมด
ใหญ่แล้วก็ข้าว
ชิมบะหมี่ก่อนครับ ตัวเส้นหอมเหมือนกินอยู่ฮ่องกงอ่ะ
ขอบคุณครับ
คือแบบไม่ต้องปรุงอะไรเลยอ่ะอันนี้ใส่ซอส
ครับ ก็หน้าไก่ที่ทำน้ำมาไม่ได้ใส่ถุงเลย
อ๋อน้ำหน้าไก่
ใช่
โอ้ หอมเลยอ่ะ
จะหอมกลิ่นน้ำมันงาอะไรพวกนี้
ไม่ต้องใส่อะไรเลยไม่ต้องปรุงเลยนอกจากคนจะชอบเปรี้ยวชอบเผ็ดก็ว่าไปแต่ผมได้เลยอ่ะ
ครับ
เดี๋ยวชิมไก่นิดนึง หอมมาก เครื่องหมักก็ดีจริง แต่เป็นเคล็ดลับของร้านนะบอกไม่ได้เนอะ บอกไม่ได้เดี๋ยวบอกคนเดินไปทำหมด อันนี้จะโฟเส้นใหญ่แล้ว
ครับผม
งั้นผมขออนุญาตคือกล้วยพวกนี้เกี๊ยวปลาลูกชิ้นพวกนี้สั่งร้านประจำใช่ไหมฮะ
ชิมนะ ใช่ครับที่เยาวราช
ถ้าขืนทำเองก็ขาย 2 วันปิด2
ไม่ไหว
วันอ่ะ ขาย2 วันปิด2 วันจริงเพราะว่ามันทำยากอ่ะ
<laughs> ครับเดี๋ยวนี้ปลาหายากด้วยขนาดคนทำลูกชิ้นยังบ่นนะ
แล้วเป็น ร้านประจำใช่ไหม
ใช่ครับที่เยาวราช
ลูกชิ้นปลาครับ ลูกชิ้นปลาเขาได้เลยอ่ะ ไม่มีกลิ่นคาวของปลาแต่ว่ามีความเด้ง จากเนื้อปลาจริงๆไม่ใช่จากรู้กินรู้แล้วไม่ใช่แป้ง คือพวกเนี้ย บางทีอาจจะมีแป้งผสมนิดนึงมันจำเป็นเพื่อจะให้มันกรอบมันติดเป็นลูกเนาะแต่ส่วนใหญ่ลูกชิ้นปลาก็ใช้ปลา3
ครับ ใช่
อย่างอยู่แล้วล่ะทั่วไป
ใช่
ขอชิมน้ำเย็นตาโฟครับ โอ้โหหอมหอมเต้าหู้ยี้อ่ะ
ใช่ครับ
หอมเต้าหู้ยี้เลยรสเนียนหอมเต้าหู้ยี้มาก เดี๋ยวไว้กินตอนท้ายต่อ อาหารร้านเกษมสุขโภชนาเนี่ยพอเรามากินปุ๊บเนี่ยเรานึกถึงเราตอนเด็กๆอาหารทุกอย่างเนี่ยนะครับไม่ได้ปรุงแต่งให้มันดูเวอร์ แต่รสชาติเนี่ยดั้งเดิมจริงๆเป็นเรียกว่า original ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เฮียชาลีฝากร้านเกษมสุขโภชนาให้กับพวกเราหน่อยว่าอยู่ตรงไหนยังไงขายกี่โมงไปไหนมาไหนยังไงเงี้ย
ได้ครับครับสวัสดีครับร้านเกษมสุขโภชนานะครับเปิดตั้งแต่8โมงเช้าถึงบ่าย2ครับตั้งอยู่ถนนอำนวยสงครามนะครับ ร้านจะหยุดทุกวันที่15ของทุกเดือนนะครับ หรือถ้าใครมาไม่ถูกโทรมาได้ที่เบอร์
โทรไหมโทรไหม
0891313102 ครับ ขอบคุณครับ
ไม่มีวันหยุดเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิด 8 โมงถึงบ่าย 2 ครับ
ไม่ปิดเร็วจัง
ก็พอดีถนนมันข้างหน้าจอดไม่ค่อยได้เลย
เพราะ บอกว่าตอนตกเย็นปุ๊บจอดไปได้เลยแล้วก็ได้ข่าวว่าที่เนี่ย
ใช่ครับ
คนสั่งอาหารกล่องเยอะ
ใช่ครับ รับทำข้าวกล่องด้วยครับ
ใช่
ออกร้าน
อาหารกล่องอร่อยมากเพราะนั้นที่นี่เนี่ยพอตกบ่ายสองนะคนสั่งกันเป็นมื้อเย็นบ้างหรือสั่งมื้อกลางวันบ้างเพราะนั้นมันยุ่งทั้งวันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากกินอาหารอร่อยๆแบบนี้นะต้องเกษมสุขโภชนานะครับนี่
ครับ
หูหมูเย็นเจ้านี้เด็ดสุด กระดูกหมูอ่อนกับตัวเครื่องแบบคนไม่ค่อยรู้เรื่องก็เรียกว่าเครื่องพะโล้แหละ
ครับ
เครื่องที่ไปต้มทำให้หูหมูเนี่ยมันรสชาติมันกลมกล่อมมากกินชิคโชก็ได้ กินน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ได้ อร่อยครับ ขอบคุณเฮียมากเลยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณสมเกียรติ
อร่อยจริงๆอ่ะ กินคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ยแต่เดี๋ยวลูกน้องไม่มีกิน
ได้
เราขอชิมตรงนี้ก่อน